แสงหล้ากว่าจะกิม
ตัว วันนี้ตัวล้างถ้วยให้เปิ้นเจม
แต่วันนี้เป็นเวรตั๋วล้างถ้วยหนา
เออเปิดล้างถ้วยบ่ได้อ่ะ
แล้วเนี่ยหยังล้างถ้วยบ่ได้อ่ะ ขี้ข้านกะ
ก็จะกี้มันเกาะอยู่ตีซิ่งล้างถ้วยหั่นน่ะ
ก่อแล้วจะกิมมันเกี่ยวอะหยังตัวหรอ
ก็เปิ้นกลัวจะกี้มา
โคจะกิมตัวน้อยเดียวกลัวมันเนี่ยหยัง
ก็คนมันกลัวหันแล้วขนคิงลุก
ตัวก็จะไปพอมันเนี่ยหยังอะก้มล้างถ้วยไปกะ จะไปพอมัน
ก็เปิ้นกลัวมันกระโดดใส่อะ
ถ้ามันกระโดดใส่ตัวก็ลบมันกะ
แฮ่ก็เปิ้นกลัวลบมันบะตันน่ะ
ตกลงลบบะตันก็ว่าลบจะกิม
โคยังมากวนตีนอยู่ตกลงตัวจะล้างถ้วยให้เปิ้นกอ
เออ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 ล้างฮือก็ได้อ้อซากจำลามตัวเปิดล้างถ้วยเสร็จแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะที่รัก
เฮ้ย เปิดล้างถ้วยอีทขนาดเลย เปิ้นขอกอดเพิ่มกำลังใจกำ
ว้ายห้ามเข้าใกล้ห้ามกอดเปิ้นนะ
โคขอกอดน้อยเดียวบ่ได้โล ตัวรังเกียจเปิ้นขนาดเลยกา
บ่ได้รังเกียจแต่จะกี้มันเกาะตีเสียตัวฮันแน่
ไหนไหนไหนมาหันมีเลย
อ้าวหายไปไหนล่ะเว้ยว่อง
อันเปิ้นกอดตัวได้แล้วแม่นกอ
ว้ายจะกี้มันเกาะบนหัวตัวฮันแน่
ไหนไหนไหนมาหันมีโล
อ้าวตะกี้อยู่บนหัวตัวแต้ๆแล้วมันหายไปไหนนี่เว้ยแต้ๆ
เออ อันเปิ้นกอดตัวได้หรือยัง
ห้ามมากอดเปิ้นเตือมันต้องอยู่ตีไหนสักตีในร่างกายตัวแน่ๆเลย
เออ มันกระโดดไปไหนบ่ฮู้ละก้า
มันอยู่แถวนี้แหละเปิ่นบ่ไว้ใจตัวห้ามมาใกล้เปิ่นเตือนะ
เออ อันเปิ้นไปอาบน้ำก่อนก็ได้อ้อ
เออไปอาบเลยแล้วสะบัดสะบัดผ้าตัวเอง
ซากจำลามตัวเปิ้นอาบน้ำยังบ่ได้อ่ะ
อ้าวเนี่ยยังอาบน้ำบ่ได้อะน้ำประปาบ่ไหลกะ
ก็มันมีเขี้ยตาปาดอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
โคมันเข้าไปยามใดนี่
ก็น่าตัวเข้าไปยามใดก็บ่ฮู้ ตัวไปไล่เขี้ยตาปาดในห้องน้ำให้เปิ้นกำ
โคตัวกลัวเขียดตาปาดอี
กลัวกะก็ยังตัวกลัวจะกิมนะกา
แฮ่เปิ้นก็กลัวเหมือนกันนะเขียดตาปาดนี่
เออ นั่นเตอสงสัยไทยจะได้แปะน้ำแล้ว
เอออันเดี๋ยวเปิ้นไปไล่มันฮือกันละกัน
อ้าว นายว่ากลัวเหมือนกัน
แต่มันก็ยังแควนกว่าจะกิมหน่อย
แหมซากจำลาม
ตัวเปิ้นโซ่พอในห้องน้ำหมดแล้วนะเปิ้นมาหันมีเขียดตาปาดสักตัวเลยสงสัยมันถ้าจะออกไปละก้า
เออ มันถ้าจะกลัวตัวมันเลยหนีไปแล้ว ขอบใจตัวนะ มามามาขอกอดกำ
ว้ายห้ามมาเข้าใกล้เปิ้นนะ
โคเนี่ยอย่างเข้าใกล้บ่ได้อ่ะ
ก่อตึงจิกิมตึงเขียดตาปาดมันก็อยู่เสื้อตัวตึงสองเลย
วายวายวายช่วยเปิ้นกำ
ว้ายว้ายจะไปมาใกล้เปิ้นนะว้าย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 เจ้าบ้านเจ้าจองช่วยจิม
สนับสนุนโดยไม่ไล่จะกิมกาหรือสี ถ้าจะกิมบะหนีแสดงว่าจะกิมบะกัว
ห้องน้ำที่ไหนก็เข้าบ่ได้ ตัว ตัวเข้าห้องน้ำบ่เสร็จแต่กะยังมาเมินแต่ว่านี่เปิ้นใครเหี่ยวนะ
แหมกำเดียวแหมกำเดียวยังบ่สุดเตี่ยนี่
โคกินดีขี้เมินงานบ่เดินแต่แต่
ย้อนแก่งพักปังตัวน่ะอย่าฮื้อเปิ้นลุต้องจิ้นส้มถ้าจะบูดแคบหมูถ้าจะเก่าอ่ะ
ว่าไปเลยละตัวของไม่ของสดตึงนั่นเลย ตัวนั่นนอก่อนกินข้าวบ่ชอบล้างมืออะ
เออเออเออแล้วละเข้ามาได้เลย
โคเหม็นไม่เหม็นเงาบ่เข้าต่อแต่เดี๋ยวเปิดไปเหี่ยวบ้านคำแลนก็ได้
โครังเกียจปันอี
บ่ได้รังเกียจแต่ขี้เดียดขี้จะ
เออไปเหี่ยวบ้านคำแลนก่อเก็บพักปังมาแหมสักหาบเนอะเปิ้นมากมากล้ำล้ำ
เอออันนี้อู้แต่กะว่าอู้เล่นนี่
เปิ้นอู้ยอมาบ้านคำแลน
คำแลนคำแลนขอเข้าห้องน้ำกิม
ยังเข้าบ่ได้ช่างกำลังแปลงชักโครกอยู่
ห้องน้ำบ้านคำแลนมีสองห้องมาใจกะ
วันนี้แปลงชักโครกตึงสองห้องเลยแล้วแสงล่าแย่อย่างบ่เข้าตีบ้านตัวเก่าอ่ะ
ก็บ่จืนมันขี้เหม็นขนาดบ่กล้าเข้าต่อเลยกว่าจะหายเหม็นก็ถ้าจะเป็นชั่วโมงพุ่นเนาะ
ห้องน้ำบ้านเปิ้นก็ถ้าจะแปลงเป็นชั่วโมงพุ่นเนาะ
เอออันเดียวไปเข้าบ้านป้าดีก็ได้
มาบ้านป้าดี
ป้าดีเจ้าขอเข้าห้องน้ำกำเจ้า
กาเข้าห้องน้ำสิบบาท
โคเข้าห้องน้ำอี้บ่ได้ก็เก็บสตางค์อีวะ
เก็บกากาน้ำประปาบ่ใจได้มาฟรี
โคอันลำเหลือบ่เข้าก็ได้
ปีกมาถึงบ้าน
เฮ้ยนั่งเหี่ยวข้างหัวบ้านตัวเก่าเนี่ยก็ได้
แสงล่าย่าอย่างอยู่แน่
โคสะดุ้งหมดป้าเป็งเออคือว่าน้องกำลังจะลกหญ้าอยู่เจ้า
โอ้ลกหญ้าจะได้หญ้ามามีสักต้น
อ๋อกำแหลกน้องนึกว่ามีหญ้าอยู่น้องลืมไปว่าน้องลกหญ้าแต่ว่าเสร็จแล้ว
เอออันแหมอ
เออป้าเป็งเจ้าน้องขอไปเข้าห้องน้ำบ้านป้าเป็งได้ก่อ
เข้าบ่ได้ขนาดป้ายังเข้าบ่ได้นี่
อ้าวแล้วเนี่ยอย่างเข้าบ่ได้อ่ะ
ก็กุญแจบ้านอยู่ที่หลานป้าปุ่นเนี่ยกว่ามันจะมาก็ถ้าจะเป็นสองสามชั่วโมงปุ่นเนาะ
อันกะเอ้ย
แล้วย่าอย่างแสงล่าบ่เข้าห้องน้ำบ้านตัวเก่า
เข้าบ่ได้เจ้าต้องรอให้หายเหม็นก่อน
แล้วแสงล่าย่าอย่างบ่ไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มหน้าหมู่บ้าน
เออบ่ไปแต่เขาเล่าว่าปั๊มนั่นมีผีนะ
เออน่าเอ็นดูอันก็อดเอาเตอะ
เออแล้วป้าเป็งจะไปไหนนี่
ป้างอมป้าเลยจะมาอู้ตัวแสงล่าเนี่ย
โคมาอย่างตอนนี้บ่ไหวแล้วเนอะเหม็นก็เหม็นจังมาเตอ
เข้ามาในบ้า น
อ้าวห้องน้ำมันล็อกอยู่นี่นะ
ตัวรอกำเนิดเป็นขี้อยู่
โคขี้แฮมหม้อต้องตัวเสียกะ
ก่อละกี้ตัวมาเห่งเปิ้นอะเปิ้นเลยขี้บะสุดเนี่ย
เออเอ้ยซ้ำเหม็นเหลือเก่า
สนับสนุนโดยโกโก้กาจื่นโวกินแล้วโอ้โห รู้ต้อง
ซ้อกินข้าวตามบ้านคนอื่น
ตัววันนี้ย่ายังกินอะ
แล้วตัวขยะกินอะหยังเดี๋ยวเปิ้นจะย่าฮือ
เฮ้ยไก่กับข้าวอะโมหูอยากกินอะหยังดีแกงผักปังมันก่อก่ายลาบควายแป้วก่อนักอันจะกินต้มจืดใส่ผักเปิ้นบ่ใครมักบ่ลำเต้าใดจะต้มส้มปลาหลิมปลาไหลขี้ข้านไส้ก้างป่าแหมเหมาะกัวไส้แล้วมันบ่หมดก้างคำคอโอ้ยน้อก่ายแต่กับเขา
นั่นนอเปิ้นก็ก่ายเหมือนกันตีกาดนั่นบ่มีหยังน่าสนใจปะกาจิ้นปะกาผักปะกาจะไข่หันแล้วก่ายบ่ฮู้จะกินอะหยังดี
กินหมูกระทะมันก่อแปงล่ำจะกินแกงผำแอบะลำเขียวขึ้นลึจะกินปลานิลทอดก็บ่เต้าหือจะไปซื้อมาทอดก็ขี้ข้าน
ถ้าจะซื้อตีเขาทอดมาแล้วคงบ่แค้วทอดบ่สุกอาห้าห้ามอันตีสุกมันก็จะไม่ล่ำจะลองจามซื้อมาก็บ่กล้าเน้อ
เอออันเฮาไปซอกกินตามบ้านคนอื่นปะถ้าเฮากายบ้านไหนที่เขากำลังกินข้าวอยู่เขาก็ตึงจวนเฮากินตัวเนาะ
เอาอันเลยกะตัวจะดีว่า
ดีกากินฟรีประหยัดตัว
เออถ้าเขากินกับข้าวที่เฮาบ่มักโล
เออถ้าเฮาบ่มักเฮากะจานว่ากินข้าวมาแล้วถ้าเจอกับข้าวที่เฮามักเฮาก็ตามมารยาทว่าเอาเตอะกินเลยเดี๋ยวเขาตึงขยันขยอให้เฮากินจนได้
อันแหม้ออันไปเลยปะ
มาถึงบ้านป้าดี ป้าดีกินข้าวกับอะหยังนะครับ
อ๋อป้ากินลาบบะคั่วนี่น้อยเดียวบ่ได้ลำก็บ่ลำแต่ป้าจำใจกินว่าแต่ว่าดีเตอะมูสู่กินข้าวมากันหรือยัง
ยังบ่ได้กินเตอะครับ
ป้าแนะนำให้ไปกินข้าวบ้านคำแลนเนอร์ป้าจะจวนสู่กินลาบเนอแต่ลาบมันบ่ลำอันป้าบ่จวนละเนาะไปไหนก็ไปเถอะปะ
ป้าตัวเฮาไปกินบ้านคำแลนดีกว่าป้าดีมันขี้จิ
มาถึงบ้านคำแลน
คำแลนคำแลนกินข้าวอยู่กากินข้าวกับอะหยังแน่
กินกับแกงผักปังเจ้าแสงล่ากับอ้ายจื่นกินข้าวมากันและยังเจ้า
ยังบ่ได้กินเตือเลยหิวพอดีเลย
เออน้องคำแลนเฮาสองคนกินข้าวมากันแล้วอ้าวปีแสงล่าบอกว่ายังบ่ได้กินเตือเนี่ยอ๋อช่วงนี้แสงล่าขี้หลงขี้ลืมอันอ้ายไปก่อนนะอันแหม้อกะว่าจะจวนกินแกงผักปังสักกำเนาะ
ตัวยังยังบ่กินแกงผักปังบ้านคำแลนน่ะเปิ้นเริ่มหิวแล้วนะกินได้หมดแล้วนี่
แฮ่ก็เปิ้นก่ายแกงผักปังอะ
เอออันเฮาไปบ้านอีหงิมเปลี่ยนเปิ้นปะ
มาถึงบ้านหงี ม
ยิ้มเพื่อนมึงกำลังกินข้าวอยู่กา
แม่นละมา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 กินข้าวต้วยกัน
มึงกินกับอะหยังแน่
กูกินกับน้ำพริกอ่องแคบหมู
โอ้หมอกาหมอกากินตัว
มามามากินด้วยกันพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอากูก็ยังบ่ได้กินเตื้อ
เออแต่ลืมไปบ้านมึงอยู่กันหลายคน เออ อันกูปิกบ้านก่อนเนอ
เออ ตัวเนี่ยอย่างบ่ลองจ้ำน้ำพริกอ่องสักกำล่ะ
เออมาเอามาเอาเก่งใจมัน ปิกบ้านเฮาดีกว่าปะ
ปีกมาถึงบ้าน เฮ้ย แล้วเราจะกินอะไรอย่างดีนี่ แสงล่าอ้ายจืนน้องตาแก่งผักปังมาเฮ้ยวาสนาหาปลากะแก่งผักปัง สนับสนุนโดยแก่งผักปังบ้านคำแลน กินแล้วบ่แก้น ขี้ก็บ่แค้นเนอ ตัววันนี้ตัวอย่างมางามนี่ ดูหน้าตาสดใสเปล่งปลั่งเป็นประกายแวบๆ
ตัวบาต้ามาอู้หวานเลย ตัวใครได้หยังก็บอกมาเลย
เปิ้นขอไปแอวตัวบะเงียงสักคืนได้ก่อ
โคแอวมันแต่หันหน้าก็ขอไปแอว
เดี๋ยวเงินเดือนหน้าออกเปิ้นจะป้าตั๋วไปแอวอ้อ
ป้าเปิ้นไปแอวบนดอยสามวันสามคืนเลยนะ
โอเคได้เลยตั๋วเปิ้นสัญญา
แล้วคืนนี้จะเอาสตางค์ไปกี่บาท
เอาสตางค์ไปสามปันได้ก่อ
เอาไปสองปันพอแล้ว
แฮมชั่วโมงต่อมา ร้านนี้น่าหนังเนาะใครอยากมาแอวเหมินละ
เออเพื่อนวันนี้หาบ่ได้เอาสตางค์มาน่ะบะ
อ้าวไหนว่าจะออกคนละกึ่ง
ก็เมียหาบ่เฮือสักบาทอะกว่าหาจะได้ออกมาด่าหาแล้วด่าหาแหม
อ้าว แล้วจะเนี่ยจะแดนี่
คิงก็ออกไปก่อนกาวันผูกวันหือหาจะซ้ายฮืออ๋อ
โอเคโอเค แต่ห้ามเกินสองปันนะ เมียหาฮื้อมาสองปันเต่าอันเนาะ
โอเคโอเค ห้องเด็กเสิร์ฟมาเลย
สั่งอะหยังดีเจ้า
เอาต้มส้มปลาหลิมจิ้มจุ่มหมูนุ่ม มาลุมผัดไข่ไก่ย่างสาวดาว ไว้ข่าวสองขวดยำจรวดใส่บะแตง ผัดพริกแกงเนื้อเปยไข่ลูกเขยสองแกน
เออ มันบ่นักไปกาเพียน เดี๋ยวมันจะเกินงบสองปันนะบ้า
บะเกินบะเกินเจียหากะหาเกยมาล้านนี่แล้ว
เออ อันก็เอาตามนี่นะเจ้า เอาตามนี่เลยครับน้องสาวคนสวย ซากจำลาม
เฮ้ยเพื่อนคิงเมาหรือยังคิงจะต่อแหมกอ
ปอละกาเพื่อน นี่มันจะห้าทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเมียจะด่า
เออ อันก็เช็คบิลเลยเนาะ
น้องครับน้องครับ เช็คบิลเลยครับ สองปันกับแหมสี่บาทเจ้าว้าวสี่บาทนี่ลูกไหนมานี่ บางอย่างนายคิงบอกว่าบ่เกินสองปัน
หากะวิทไปสี่บาทบ่เฮ้ย
เออ นั่นตะบะ
อ้ายแปรก่อนสี่บาทได้ก่อนน้อง วันผูกวันหืออ้ายจะมาจ่ายเน้อ
ข้าวติ๊บก็บ่ได้ยังมาแปะแหม ระหว่างตางปิกบ้าน อันแสดงว่าคิงติดหาหนึ่งปันนะ
เออแล้วแฮมสี่บาทโลใครจะเป็นคนจ่าย
คิงนั่นนอจ่ายย้อนคิงสั่งมาเกิน
โอเคเพื่อนหาจ่ายสี่บาทก็ได้
อันวันฮูกวันฮือคิงซ้ายหามาเลยนะ
เฮ้ยหยุด นี่คือการปล้น
เฮ้ยปนโจร
โจรปล้นย่ะ
สู้สองคนมีสตางค์กี่บาทเอามาฮื้อหาหมดเลย
เออจื่นสตางค์ที่หาติดคิงหนึ่งปัน หาซ้ายฮื้อคิงบะเดี๋ยวนี้เลยอ้อ
เออบ่ปันตุยไหนบอกเมียบ่ฮื้อสักบาท
เออหาลืมเกิดไปว่าหามีในกระเป๋านี่ปัน
เออ นั่นเตอะแล้วมาซ่าหาป่อคิงอย่างตอนนี้ สนับสนุนโดยทานไฟฉายกาเขียดหนังขี้ ใส่ไฟฉายได้เกิงนาทีหมดเหี่ยจ้อย